สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงใบวางบิลในระบบขายนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่หน้าต่างเมนูค่ะ พอเรากดเข้ามาที่หน้าต่างเมนูแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนหาคำว่าใบวางบิลค่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากดบวกเพื่อทำใบวางบิลค่ะ ในส่วนของวันที่นะคะ ก็จะเป็นวันที่ณปัจจุบันนะคะ ในส่วนของ invoice อ้างอิงนะคะ ให้เรากดไปที่สัญลักษณ์นิ้วค่ะ แจ้งหนี้ใบกำกับภาษีนะ ให้เราเลือกรายการที่ต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เช็คดูข้อมูลต่างๆ ให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จการทำใบวางบิลแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ